ก็จะใช้โอกาสยามเช้าทบทวนความรู้เรื่องธรรมะ และก็เป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดสำหรับเป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ก็จะพูดถึงเรื่องความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานทั้งสี่ ความยึดมั่นถือมั่นนี่มีหลายระดับ ถ้าในส่วนของความยึดถือ ที่จะต้องถอนทำลายให้หมดสิ้น มันก็จะมีระดับของการทำลายได้แตกต่างกันไป ความยึดถือในชั้นแรก ความยึดถือว่ามีตน ความยึดถือว่ามีเรา ความปักใจเชื่อสำคัญอย่างนี้มายาวนาน แล้วยึดถือลงไปในความเข้าใจชนิดอย่างนี้มาอย่างยาวนานแล้วว่ามีเรา ว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวของเรา ว่ามีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อยู่ในโลกธาตุนี้หรือในโลกใบนี้ ความยึดถือว่ามีเราเนี่ยจะหมดสิ้นไปในพระโสดาบันนะ ความยึดถือว่ามีเรามีตัวตนมีบุคคล เมื่อใดก็ตามบุคคลเราเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงในระบบธรรมชาติ ในระบบชีวิต มองเห็นชีวิตถูกต้องมีการแยกแจกแจง จนกระจ่างครบถ้วนบริบูรณ์ดีแล้ว ความเห็นผิดว่ามีตนจะถูกทำลายไป ความเห็นผิดเขาเรียกโมหะนะ ยังหลงอยู่เนี่ย มีความเห็นผิดว่ามีตนนะจะถูกทำลาย เพราะเกิดความรู้แจ้งเรื่องสุญญตา สุญญตาคือความรู้ชนิดหนึ่ง ที่เข้าถึงได้ด้วยปัญญา มองเห็นด้วยปัญญา เมื่อบุคคลมีความเข้าใจใหม่ว่ามันไม่มีเรา ความเชื่อความยึดถือลงไปว่ามีเรา ว่าตัวว่าตนเนี่ยถูกถอนทำลายเลย เราไม่อาจจะเชื่ออย่างนั้นได้อีก หรือเข้าใจอย่างนั้นได้อีก แต่ในภาวะที่ทำลายความยึดถือว่ามีเราลงไปแล้ว บุคคลก็ยังจะมีความยึดมั่นถือมั่นในตนเองได้อยู่นะ ยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ความยึดมั่นถือมั่นในตนเอง และยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงเนี่ย มันอีกอารมณ์หนึ่ง มันเป็นส่วนของความรู้สึก เป็นส่วนของความรู้สึกที่เข้มข้น ที่อยู่ในรูปของสัญญาขันธ์และเวทนาขันธ์ ที่มันมีระดับความเข้มข้นของอารมณ์ ส่วนความยึดถือว่ามีตนนั้นเป็นส่วนของความเข้าใจ ความเข้าใจผิด ความเชื่อผิดผิด ความสำคัญผิดผิด มันถูกถอนทำลายลงไป บางบุคคลที่มีความเห็นถูกต้องว่ามันไม่มีตนไม่มีเราเนี่ย เขาสามารถถอนความเชื่ออย่างนั้นลงไปเสียได้ ที่จะเคยเชื่ออย่างมีตัวมีตนมีเรามีเขามีสัตว์มีบุคคลเนี่ย ในส่วนอันเป็นความเชื่อซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ลึก มันเป็นส่วนที่อยู่ลึก จะถอนได้ และในภาวะที่ถอนมันออกไปแล้ว มันก็จะยังมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ในตัวเอง ในสิ่งทั้งปวง สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อยู่ ส่วนความเห็นถูกทำลาย แต่ส่วนความรู้สึกนั้นยังเหนียวแน่น อันนี้มันเป็นส่วนของความรู้สึกที่ยังไม่จางคลาย ยังไม่กระจ่างอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน มันก็ต้องมีการปฏิบัติขัดเกลากันไปอีก เพื่อทำลายส่วนอันเป็นความยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ยังไม่หมดสมบูรณ์ดี ระดับความยึดมั่นถือมั่นในส่วนที่เหนียวแน่นนี้จะหมดไปเมื่อสิ้นตัณหานะ เช่นยึดมั่นถือมั่นในความเห็น คนเรายึดมั่นถือมั่นในความเห็นเนี่ย ก็จะก่อภาวะที่สำคัญมั่นหมาย ในความเห็นความเข้าใจตนเองจนเกิดมานะอัตตาได้นะ ยึดมั่นว่าเรารู้เราเห็นเราฉลาดเราเข้าใจเรา ความรู้มันทำให้เกิดความยึดมั่นโดยไม่รู้ตัวมันจึงสะท้อน ความสำคัญมั่นหมายสูงที่จะเกิดความถือตน เมาตนหรือเมาความรู้ เกิดความ รู้เข้าใจอะไรหลายเรื่อง มากเรื่องหรือเป็นคนฉลาดในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันกลายเป็น สิ่งที่ ทำให้ มีระดับความ มั่นหมาย พอมีระดับความมั่นหมายสูงระดับความถือตนมันจะมีขึ้นมาด้วยเพราะมันเป็น ความกระด้างของจิตชนิดหนึ่งพอมั่นหมายว่าเรารู้เราเห็นเราเข้าใจรู้นั่นรู้นี่รู้เต็มไปหมด ระดับความรู้ที่เต็มไปหมดและยึดมั่นมันจะเกิด ส่วนของความกระด้างของจิตเรียกส่วนว่า มีมานะเกิดมานะเกิดอหังการมมังการได้ พอยึดมั่นถือมั่นในความรู้ ยึดมั่นถือมั่นในความเข้าใจยึดมั่นถือมั่นในความฉลาดยึดมั่นถือมั่นในภาวะทางปัญญาของตน อันนี้ จะหมดไปเมื่อสิ้นตัณหา เมื่อเข้าใจดีแล้วก็จะ ไม่ได้รับโทษภัยของความรู้ความฉลาดอีกต่อไปมันเย็นลง คนฉลาดมากแล้วก็เมาความรู้มากมันจะกระด้าง มันไม่อ่อน อันนี้คือส่วนของทิฏฐุปาทาน ยึดมั่นในความเห็นในความรู้ในความเข้าใจในความฉลาด จนเกิดความกระด้างแข็ง มันมีระดับความยึดมั่นที่ก่อเกิดความกระด้างของจิต นี่คือรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ความยึดมั่นไปในทางเชื่อว่าเรื่องราวอย่างนั้นคือแบบนั้นคือแบบนี้คือแบบโน้น ยึดมั่นในเรื่องราวของ ความรู้ในมิติต่างๆว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆโดยความเป็นจริงเป็นจัง ซึ่งโดยภาวะที่ ลึกซึ้งอันเป็นปรมัตถธรรมเนี่ย คลองแห่ง ความเห็นทั้งหลายเดิมแท้ไม่มีเลย ไม่มีสิ่งที่เป็นความเห็น ที่เรียกว่าถูกหรือผิด ไม่มีฝักฝ่ายของสิ่งที่เรียกว่าบุญหรือบาป สภาพธรรมชาติเดิมแท้ ปราศจาก ความเห็นทั้งปวง ความเห็นทั้งหลายเป็นสิ่งที่ก่อตัวขึ้นภายหลัง และถูกยึดมั่นถือมั่นกันขึ้นมา อันนี้คือระดับความรู้ชั้นลึกจะเป็นความรู้ที่พ้นไปจากเหตุและผล ถูกหรือผิด ดีหรือชั่วบุญหรือบาป ดังนั้นการจะปักใจจริงจังลงไปในทุกความเห็นมันจะถูกคลายออก พอคลายความจริงจังไปในทุกความเห็นที่พบว่าเดิมแท้มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เป็นแต่สิ่งปรุงทั้งนั้นเลยเนี่ย ระดับความกระจ่างในเรื่องความรู้ความเข้าใจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นลงไปในความเห็นทั้งหลาย และเมื่อไม่ยึดมั่นลงไปในความเห็นในเรื่องราวทั้งหลาย ความสำคัญมั่นหมายในตนเองที่สำคัญว่ารู้ว่าฉลาดว่าเข้าใจว่าเก่งกล้าสามารถมันก็เย็นลงไป ความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นมันก็จะถูกทำลายลงเมื่อฉลาดขึ้นหรือมีวิชาสมบูรณ์ขึ้น ต่อมาความยึดมั่นถือมั่นในตนเอง อันนี้ได้พูดไปแล้วนะ บุคคลเราจะมีความยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ซึ่งอยู่ในรูปความรู้สึก ความรู้สึกว่าเราเนี่ยโดยแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีนะ มันมีแต่ความเห็นว่ามีเรา ความเชื่อว่ามีเรา ความเห็นว่ามีเรา ความเชื่อว่ามีเราเนี่ย เราจะพบมันได้เมื่อเรานึกและมองดูตนเอง มองดูความเข้าใจของตน เราก็จะพบว่าเรายังเข้าใจว่ามีเราอยู่นะ แต่ความรู้สึกว่ามีเราเนี่ยมันไม่มีหรอก ลองไปหาดู มันมีแต่แค่ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ <laughs> ความรู้สึกทั้งหลายเหล่านั้น โกรธเกลียดกลัวรักชอบอะไร มันเป็นความรู้สึกที่ลอยขึ้น กับความยึดมั่นถือมั่นในศีลพรตวัดปฏิปทาเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นในศีลในพรตเนี่ย มันจะลอยออกมาอยู่ในรูปที่สำคัญมั่นหมายอีกเหมือนกันว่าเราเคร่ง เรารัดกุม เราบริสุทธิ์ ระดับความยึดมั่นถือมั่นในศีลพรตเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความกระด้างของจิตได้เหมือนกัน ที่จะเกิดภาวะความเปรียบเทียบ ว่าเราบริสุทธิ์กว่าใคร เราเคร่งกว่าใคร เราสมบูรณ์กว่าใคร เราเหนือใครต่อใครเขาเต็มไปหมด นี่คือคนที่มีความยึดมั่นถือมั่น ในพรตในวัดในปฏิปทาในสภาวะการปฏิบัติ เราปฏิบัติเก่งกว่าใคร เราล้ำเลิศกว่าใคร นี่เขาเรียกมีศีลพัตตุปาทานสูง ความยึดมั่นอะไรก็ตามมันจะเกิดความกระด้างของจิตขึ้นมาได้หมดเลย ที่มันจะก่อความถือตน เมาตน เมาพรต เมาวัด เมาศีล เมาความรู้ เมาความเห็น เมาความฉลาด อันนี้คือเรื่องของ บุคคลที่ยังไม่กระจ่างใน ระบบ ธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ เขาจะยัง ยึดมั่นในศีลในพรต พอยังไม่กระจ่างก็จะยังไม่ เกิดความรู้จริงในวิถีปฏิบัติ ในวิถีของการปล่อยวาง คนที่เข้าใจธรรมะเข้าไปอย่างถูกทางแล้วเนี่ย การปฏิบัติมันจะลดละลงไปเรื่อย ยังติดจมอยู่กับความดี ความบริสุทธิ์ ความสะอาด ความเคร่งครัดในข้อวัดในปฏิปทา บางคนแตะไม่ได้เลย หรือบางคนก็ขวางตาไปหมดเมื่อมองเห็นคนอื่นที่ไม่เหมือนกับตน อันนี้เขาเรียกว่าบุคคลนั้นยังมี ระดับของศีลพัตตุปาทานสูง ยึดมั่นถือมั่นในพรตในวัดอะไรต่างๆ นี่รูปแบบหนึ่ง กับยึดมั่นในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมีระดับความ เคร่งครัด ที่ไม่อาจจะโยกคลอน เคร่งครัดในวิถีปฏิบัติชนิดอย่างนั้นอย่างปักใจอย่าง ถวายชีวิตหรืออย่างชนิดที่ว่าใครแตะไม่ได้ใครเปลี่ยนความ คิดเห็นในทางปฏิบัติชนิดอย่างนั้นไม่ได้ ยึดมั่น และเชื่อมั่นบางคนมีระดับที่เรียกว่าเชื่อมั่นว่านี่ใช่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 เนี่ย ปฏิบัติยอมตายกันเลย ก็จะไม่ยอม หย่อนยานในสิ่งที่ตนเชื่อ ในสิ่งที่ตนกำลังกระทำอันนี้คือระดับความยึดมั่นลงไปในศีลในพรตในวัดในปฏิปทา ในสมัยพุทธกาลเราก็จะเห็นกันเยอะนะ ในยุคนี้ก็มีนะ ความยึดมั่นก็จะทำให้เกิดความกระด้างด้วยกันทั้งนั้นที่จะก่อ มานะ ความถือตนความเมาตนหรือ การเปรียบเทียบกับบุคคลทั้งปวง อีกส่วนคือกามุปาทาน กามุปาทานความยึดติดใน ความสุขของโลก ความอร็ดอร่อยของโลก ระดับความยึดติดเนี่ยเขาจะอยู่ในรูปของความติดใจ ติดใจ พอใจ แล้วก็หมกจมมัวเมาอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ไม่อาจจะถอยใจออกมาเป็นอิสระได้ คือขาดไม่ได้ ภาวะจิตไม่มี พลังพอที่จะถอนตัวออกมาจาก ความเพลิดเพลินทั้งหลายในโลกได้ นี่คือระดับความติดใจ อาการของความติดใจมันก็คือ ภาวะของการซ่อนรูปความพอใจ ประทับใจ เก็บเอาไว้ในใจ พอใจความสุขความเพลิดเพลินความสบายพอใจเกียรติพอใจ อะไรก็ตามในโลก การพอใจเอาไว้ใจมันจึง เก็บสิ่งนั้นเอาไว้ในใจของตนหรือเก็บเอาไว้ในภายใน ผูกรัดไว้ด้วยความติดใจพอติดใจสิ่งนั้นก็จะเก็บเอาไว้ จึงเกิดเป็นภาวะที่ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ในใจ พอชอบก็จะมีความปรารถนาต้องการ ความชอบมันขับให้เกิดความต้องการ อันนี้คือความยึดมั่น ความยึดมั่นในส่วนของ กามคุณเนี่ย มันไม่แสดงอาการ ที่เป็นความเข้มข้น ที่จะปักใจ กอดรัดอะไรให้ปรากฏมันแค่มีความรู้สึกชอบ มันให้ความรู้สึกติดใจชอบใจ ที่เราจะรู้ได้ในอารมณ์ แต่ความชอบใจ ในส่วนนี้มันจะแสดงความเด่นชัดว่าเรา ติดใจเขาเข้มข้นอย่างไรเมื่อเจอคู่ขัดขวาง หรือเกิดภาวะขาดแคลน เมื่อเราขาดแคลนหรือห่างไกลสิ่งที่เราชอบพอใจเนี่ย เราจะกระวนกระวายเหมือนคนติดยาขาดไม่ได้ขาดแล้วทรมานอึดอัด ซัดส่ายฟุ้งซ่านเลย นี่เหมือนคนติดยา อยู่สงบไม่ได้ ขาดไม่ได้ ต้องหาเรื่องเพลิดเพลินเป็นที่สบายเข้ามา ให้จิตนั้นเขาสงบลง ไม่โวยวายไม่ดิ้นรน เหมือนคนติดยาอาการติดใจนี่ ในระดับที่อยู่ธรรมดาเขาก็พาไปนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น อันนี้คือความติดใจ ความติดใจมันก่อเกิดการ เชื่อมติดสิ่งที่ตนชอบใจติดใจเอาไว้ เขาเรียกเกิดการเชื่อมติด และเกิดการเกาะเกี่ยว พอเชื่อมติดมันก็เกาะเกี่ยว พอคลายความติดใจสิ่งทั้งปวงได้หมด ใจมันไม่มีเกาะเกี่ยวกับอะไรอีก พอไม่เกาะเกี่ยวก็ไม่นึกถึง คนเรายังเกาะเกี่ยวอยู่กับอะไรมันจะนึกถึง พอนึกถึงอะไรอยู่สิ่งนั้นก็จะยังคงค้างอยู่ในใจ มันจะกลายเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อันนี้คือส่วนของกามุปาทาน เมื่อยึดมั่นถือมั่นใน ความสุขอร่อยเพลิดเพลินมากเกินไป คนนั้นก็จะคุมตัวเองไม่ค่อยได้ คนนั้นก็จะวุ่นวายฟุ้งซ่าน คนนั้นก็จะ มีความกระหายต้องการสูง ระดับความยึดมั่นในกาม คนนั้นก็จะเกิดคู่ตรงข้ามที่รุนแรงถ้าไม่ได้ อาจจะโกรธแรง อาจจะเกลียด อาจจะพยาบาทเลย ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ตนชอบใจ แต่ถ้าคนเรามีระดับความติดใจน้อย พอใจน้อย ติดใจน้อย ไม่ได้ก็ อาจจะรู้สึก ขุ่นเล็กๆ หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่ระดับความติดใจมันก่อเกิดความยึดมั่นลงไปในสิ่งที่ตนพอใจสูง ชนิดว่า ใครแตะไม่ได้ มันอยู่ในรูปที่ใครแตะไม่ได้ ใครขัดขวางไม่ได้ ใคร ทำให้เราพลัดพรากจากสิ่งที่เราชอบใจไม่ได้ เข้ามาแล้วก็เราจะเกิดความรู้สึกโกรธแรง เกลียดแรง นี่คือยึดมั่นถือมั่นในกามคุณ ยึดมั่นแล้วมันก็จะหวงแหนในสิ่งที่มี แล้วก็ โลภทะยานในสิ่งที่ยังไม่ได้ อันนี้คือระดับความยึดมั่นในกาม มันก่อทั้งความโลภ ก่อทั้งความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท ก่อทั้งความ อิจฉาริษยาก็ยังได้ นี่คือเรื่องของกามคุณ ระดับความติดใจมันก่ออาการของ กิเลสขึ้นมาหลายตัวเลย พอคนเราอยู่เหนือกามคุณ มันเย็นลงไปเลย ในทางความจะ โกรธ เกลียด ถือสาเอาความ เพราะเมื่อเราไม่ได้ใส่ใจใน ในสุขอร็ดอร่อยอะไรนัก ชีวิตของเราจะมีระดับความเย็นคงที่สูงขึ้น ไม่ได้หรือถูกแข่งแย่ง ถูกเอาเปรียบ ก็ยังสงบได้ เพราะเราก็ไม่ได้ต้องการเท่าไหร่ ใครอยากจะเอาไปก็เอาไป นี่คือภาวะที่ใจเขาอยู่เหนือกามคุณ มันจะเย็นลง ระดับการคลายความติดใจเนี่ยมันลึกมากนะ เพราะติดใจในกามคุณนี่กับติดใจในเรื่องของรูปสมาธิอรูปสมาธิ แม้แต่สมาธิพอติดใจมากๆเนี่ยบางครั้งถูกขวางกั้นจากบุคคล ทำให้เราไม่สะดวกต่อการจะไปนั่งเสพสมาธิที่ชอบเนี่ย บางทียังโกรธได้เลย หงุดหงิดเลย นั่นคือระดับความติดใจ ที่มันยังมีอยู่ มันจะก่อภาวะความกระด้างของใจได้ แม้แต่ติดใจในความสุขทั้งหลายเนี่ย ใจมันพร้อมจะกระด้าง และก็เกิดความถือตน นี่คือเรื่องราวของอุปาทานทั้งสี่ มันจะหมดสิ้นไปอย่างสมบูรณ์เมื่อสิ้นตัณหาและอวิชชา สิ้นอวิชชาและตัณหา จึงเกิดภาวะที่อุปาทานทั้งสี่นั้นสิ้นไปโดยสมบูรณ์ ระดับของการคลายความยึดมั่นถือมั่นมันจึงมีหลายจังหวะเลย ตั้งแต่คลายความยึดมั่นในความเห็นว่ามีเรา คลายความยึดถือว่ามีเรา ตรงนี้พระโสดาบันก็ถึงแล้วนะ แต่เขาก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นยึดมั่นถือมั่นในตนเอง ยึดมั่นถือมั่นในศีลพรตวัตรก็ยังได้เนี่ย ยึดมั่นถือมั่นในกามคุณอยู่ เขาเรียกยึดมั่นถือมั่น ยังยึดอยู่ ยังเหนียวอยู่ คลายได้แค่ความเห็นผิด เกิดความเห็นถูก เพราะมีดวงตาเห็นธรรม แต่ระดับความยึดมั่นมันไม่หนักหนา มันเป็นความยึดมั่นที่ยังอยู่ในกรอบของการเป็นคนมีเหตุผล และอยู่เหนือสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น ชนิดที่ไม่อาจทำให้ตนเองต้องไปล่วงศีลได้อีกนะ ควบคุมตนได้แล้วนะ พระโสดาบันเนี่ยทำให้ศีลสมบูรณ์ และมีสมาธิปานกลาง ปัญญาปานกลาง คนที่ตกภายใต้อำนาจความยึดถือบางทีก็ล่วงศีลกันได้ โดยไม่อาจจะอยู่เหนือสิ่งนั้นได้เลย พร้อมจะพูดผิดทำผิด กับคลายความยึดถือยึดมั่นในตนและในสิ่งทั้งปวง อันนี้เป็น สิ่งที่ต้อง ตามชำระสะสางให้จางคลาย โดยการตอกย้ำในการมองโลกให้เห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลเราเขา ให้เห็นโทษ ให้เห็นภัย ให้กระจ่าง แจ่มแจ้ง อันนี้คือการมองให้กระจ่าง และก็การใช้ชีวิต ที่สมควรแก่ธรรม การใช้ชีวิตนี่มันมีรายละเอียดเยอะนะ คงได้พูดกันคราวถัดไปว่า ใช้ชีวิตอย่างไรหนอ จึงทำให้ตัณหาสิ้นไป หรือทำให้สิ้นความยึดมั่นถือมั่น มันมีเรื่องของการใช้ชีวิตนี้สำคัญ คลายความยึดมั่นถือมั่นในตนแล้ว คลายความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นในกามคุณในศีลพรตวัตรแล้ว สิ่งที่จะหมดไปอย่างสมบูรณ์ก็คือมานะ มานานุสัยนะที่ฝังลึก ความกระด้างของจิตชนิดที่ยังมีความถือตน ที่มีภาวะการเปรียบเทียบกับคน โดยไม่รู้ตัวนะ มันลอยมาเงียบกริบเลย ที่บางครั้งพอเจอคนที่ ดีกว่าเราก็จะเกิดความรู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจได้หรือเหี่ยวใจขึ้นมาได้เอาไปเปรียบเทียบกับเขา ถ้ารู้สึกว่าเราดีกว่าใครหรือใครต่ำกว่าเราบางทีไปคิดเอาเองว่าเขาต่ำกว่า เราจะรู้สึกกระด้างขึ้นมาแล้วก็ถือตนเหิมใจ ชูตนขึ้น ถ้ารู้สึกว่าเราเสมอกับใครใครเก่งเท่ากับเราบางทีมันเกิดภาวะแข่งดีโดยไม่รู้ตัว นี่คือระดับกิริยาที่ลอยมาจากมานะ ความถือตนความกระด้างของตน สิ่งนี้ต้องถอนหมดเลยนะใครอยากเป็นผู้มีภาวะอันบริสุทธิ์สะอาด ก็จะต้องตั้งใจที่จะเอาชนะให้ได้ บุคคลใดเอาชนะได้นี่บุคคลนั้นพระเจ้าเปรียบเหมือนดัง ม้าอาชาไนยเลยนะครับ ต้องแข็งแกร่งมาก วันนี้ก็ ทบทวนเรื่องอุปาทานเพื่อให้เกิดความเข้าใจกระจ่างขึ้นในทางใช้ประพฤติปฏิบัติ ก็ขอให้ทุกคน สิ้นอุปาทาน ให้เสร็จก่อนจะสิ้นชีวิตนะ